หลังจากซื้อต้นไม้กลับมาทำการปลูกนะคะอืมขุดค่ะขุดค่ะขุด จากกลับจากโบตานิกเราก็มาปลูกต้นไม้ดอกไม้ในสวนค่ะได้กรรไกรใหม่มาแล้วปกติที่บ้านไม่มีเลยนะกรรไกรตัดเนี่ยเราก็ไปซื้อมาเพราะปกติใช้คูโบต้า
ใช้งานดีด้วย ไม่ต้องใช้คูโบต้า
ตัด
รอคุณสาใช้คูโบต้า
แฟนไม่ใช้มันก็จะรกแล้วก็ใช้ตัดอยากตัดเองแล้วก็เลยโอเคบอกซื้อนะซื้อนะก็เลยซื้อมาตัด
ลกอยู่ตัดเอง วันหยุด
มันฉับๆเลย
อากาศเย็นๆไม่ร้อน
ตัดให้ขาดเลยนะคะเอาแบบ ตัดเองได้ไม่ต้องรอสามีนะคะ วันนี้ก็เข้าสวนปลูกต้นไม้ค่ะปลูกดอกไม้ค่ะ แฟนก็ขุดไปค่ะ ช่วยกันปลูกสามคนมีทั้งหมดห้าต้นนะคะวันนี้ ลมแรงๆนะคะวันนี้ลมแรงฝนก็ตก แต่ก็ดีนะคะบรรยากาศดีมากค่ะโอเควันนี้เข้าสวนชมสวนกันไปนะคะเพื่อนๆ ค่อยหายรกหน่อยนะคะ ตัดไป อืม รอคอยคุณสา หนูนี่สวย ต้นนี้กับต้นนี้ ต้นนี้กับต้นนี้ ว้าว ดูเหมือนเขียวขจีแต่จริงๆหญ้าคือรก ตัดไป มองจากมุม บุญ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  อืม ไปครับ อะไร
มาม่า มาม่า
ว่าครับ
มาม่า Le faire parce que les chiens.
Dedans. Vas-y, tu peux. Les chefs, ils ont le droit de le faire.
ต้นที่หนึ่งเรียบร้อย
J'arrive pas à la fermer.
สวยงาม รอโต จะเอาแบบนี้ แบบนี้ นี่ สามคน
Pas trop, pas trop, pas trop. Après, stop. This flower, don't like the smell.
สวยงาม อืม สวยงามจัง
Pouvez m'aider, monsieur?
กรรไกรตัดหญ้า แบบใช้ ไม่ต้องใช้สองมือ ตัดนะคะ ขาด อึ๊บ ฉับ ราคา แปดสิบห้า ยูโร เพียงใช้แค่ลาแมง ปุ๊บ ปุ๊บ ก็ตัดได้เหมือนกับที่ตัดผม ตัดกระดาษ
Il est grand ce royaume, hein? โอ้ยอ้วนจริง อืม Tu vas bientôt presser ça. อืม โอ้โห
เฮ้ย ดู มันคาบอาหาร
Maman? Tada! Regarde!
ไหน
Le royaume des fourmis!
<laughs>
Le royaume.
ต้นสุดท้าย ราคา หกสิบแปด ยูโร เหลือ สี่สิบสอง ยูโร ชอบมาก มีสองสี ต้นไม้ญี่ปุ่น คูลเลอร์ มีเขียวกับแดง เปลี่ยนสีได้ จับลงเลยครับ จับลงหลุมไปเลย อืม เปลี่ยนเป็นสองสี ชอบ ชอบต้นนี้มากๆ โตไวๆนะจ๊ะ
Papa?